คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง ในเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนะคะมาดูกันว่าชาวพิจิกนะในเดือนมิถุนายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสับสดๆกันเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official นะคะ หรือว่าจะทางเพจก็ได้ทักมาจองคิวกันก่อนอ่ะขอดูพลังงานหน่อยชาวพิจิกนะมิถุนายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาก็เฉลิมฉลองความสำเร็จเลยนะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะในเดือนมิถุนายน 2566 นะอะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้มีโอกาสจะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาน่าจะเป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังเนาะในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังเรื่องของการเจอกับคนหมู่มากนิดนึงนะอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนหมู่มากอาจจะมีโรคติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นแล้วระวังเรื่องนี้รวมไปถึงอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดบ่าปวดคอปวดไหล่ปวดหลังปวดแขนเนาะอาจจะมีปวดเมื่อยเนื้อตัวตามวัยนะแล้วก็ตามการใช้ร่างกายของคุณเท่านั้นเองนะต่อมาเรื่องของการเงินโชคลาภนะการเงินรายได้ทรัพย์สินนะไพ่ขึ้นพลังงานหล่นไปแล้ว ไพ่ขึ้นพลังงานอย่างนี้ค่ะเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินเนาะอาจจะมีสิ่งที่ต้องจัดการแก้ไขอยู่บ้างนะคะแต่ว่าดูจากพลังงานคุณเอาอยู่จัดการได้เนาะ อาจจะมี ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายต้อง บริหารจัดการซึ่งดูจากพลังงานเนี่ยคุณจัดการได้อยู่แล้วนะบริหารจัดการดีๆก็คล่องตัวไม่ติดขัดอะไรนะต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างดีเนาะดูเหมือนคุณจะได้เจอคนใหม่ๆใครใหม่ๆหรือคุณอาจจะกำลังเปลี่ยนสังคมใหม่เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนย้ายบ้านนะย้ายสังคมใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆหรืออาจจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ไปเจอคนใหม่ๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะค่อนข้างดีเป็นโชคดีเลยนะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆดูจากพลังงานต้องบอกเลยกำลังก่อร่างสร้างตัวเนาะนะคะมีโอกาสที่จะถ้าหวังบ้านหวังรถหวังยานพาหนะหวังที่ดินหวังคอนโดถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเงินเก็บทองหรือว่าการเตรียมตัวนะมีโอกาสที่จะแบบมีสัญญาณดีๆว่าจะได้ ต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักค่อนข้างดีนะลูกหลานบริวารลูกน้องอยู่ในโอวาทเชื่อฟังดีให้ความเคารพคุณดีนะคะเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่นะก็อาจหรือสถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่อาจจะมีเด็กมาชอบนะ รวมไปถึงคนมีเจ้าของแล้วก็เหอะอาจจะมีเด็กมาตกหลุมรักได้อีกนะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณหวังลูกนะหวังจะมีลูกมีโอกาสนะมีลูกมีหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะต่อมาอะไรที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือตอนนี้ชีวิตของคุณกำลัง เริ่มมั่นคงนะสิ่งที่ต้องระวังคือระวังความประมาทนะคะระวังความประมาทระวังแบบต้องซ่อมแซมบ้านเรือนนะ หรืออาจจะมีสิ่งที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือรถก็ได้อาจจะมีซ่อมแซมแค่นั้นเองนะต่อมาค่ะเรื่องความรักเจาะลึกกันนิดนึงเนี่ยถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่ๆนะอาจจะเด็กกว่าหรือไม่เด็กกว่าก็หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยมีพลังงานออร่าของความเป็นเด็กถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะโอกาสที่จะชัดเจนมีหรือไม่อ่ะมันจะมีคนมากระตุ้นทำให้เกิดความชัดเจนหรือคนใหม่ๆอาจจะมาชัดเจนกับคุณอันนี้เป็นไปได้เหมือนกันส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์ว่าจะได้สร้างความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นหรือว่า อาจจะมีลูกนะมีโอกาสมีลูกด้วยนะคะต่อมา สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือชีวิตกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีความท้าทายมีอะไรที่คุณอาจจะยังไม่รู้อีกเยอะเพราะฉะนั้นแล้วก้าวทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิตด้วยสติจะดีที่สุดเลยนะต่อมาค่ะความสำเร็จต้องบอกเลยความสำเร็จความสมหวังมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยความสามารถของคุณด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความแน่วแน่ของคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะ การงานเป็นอย่างไรการงานอาจจะมีความท้าทายเข้ามาอย่างที่บอกไปแต่คุณจัดการได้เอาอยู่แค่อย่าใจร้อนนะค่อยๆแก้ค่อยๆลงมือทำค่อยๆตัดสินใจค่อยๆทำไปนะมีโอกาสที่การงานจะ ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ต่อมาโชคลาภมีไหมโชคลาภมีเยอะแยะมากมายมีโอกาสโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายโชคลาภมีแบบไม่หยุดหย่อนนะมีโชคมีลาภเข้ามาตลอดเวลานะคะ แต่ก็ต้องเก็บให้ดีนะอย่างที่บอกไปเดี๋ยวมีคนอยากช่วยใช้เนาะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งคือเรื่องเงินนี่แหละอย่างที่บอกไปโชคลาภไม่ขาดสายนะแต่ก็ต้องเก็บด้วยต้องรู้จักเก็บนะคะรวมไปถึงบางครั้งบางทีคุณคิดอะไร คนเดียวเนาะ ลองปรึกษาหาความรู้จากคนอื่นบ้างก็อาจจะดีนะบางทีจริงๆแล้วการเก็บตัวมันก็ดีแหละแต่ว่าบางครั้งบางทีถ้าเราฟังความคิดเห็นหรือไปเพิ่ม ความรู้ skill อะไรต่างๆของตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะช่วยให้การใช้ชีวิตของคุณ มันง่ายมากขึ้นแล้วก็มีความสุขและสำเร็จได้เร็วมากขึ้นก็ได้นะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาว ลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน 2566 นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย